แสดงทางภาพยนตร์และอื่นๆ อีกเพียบ แฟนๆ อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกทุ่งคนน่ารักคนนี้กันได้นะจ๊ะ
อย่าลืมติดตามผลงานของน้องนะคะ ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้าเรามี After Shock จากงาน เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสอง มาบอกกันด้วยนะคะ จะเป็นอะไรรอเดี๋ยวเดียวค่ะ
ใหม่ Galaxy เอ หนึ่งสาม ห้า จี
มาไกลขนาดนี้สัญญาณ เอ ไอ เอส ห้าจี ยังไลฟ์ได้ ว้าว กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลก็ชัดเวอร์
ใหม่ Samsung Galaxy เอ หนึ่งสาม ห้า จี เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี เอช เอ็ม บี ดียังไง search เลย
ฝ้าแดดจุดด่างดำหายาก ใหม่ Nivea Luminous หกสามศูนย์ Treatment Serum ทรงพลังกว่า สิบ เท่า ช่วยลดฝ้าแดดจุดดำ เห็นผลจริงใน สี่ สัปดาห์ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินถึง สามสิบ กันยายนนี้
ใช้เทพไทยที่มีฟลูออไรด์เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี
ช่วยให้ปากสะอาด
ช่วยลดคราบฟัน
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
มีฟลูออไรด์ด้วยครับ ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด
จะเมนูไหน ก็อร่อยเต็มที่ได้เหมือนกัน กับเป๊ปซี่ และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ไขตัวตนที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ่งที่มีประโยชน์ Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ทดแทนมื้ออาหาร อิ่ม อร่อย Body Key อาหารควบคุมหรือลดน้ำหนัก ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย Nutrilite จาก Amway
ใหม่ ดาวนี่ โดดเด่น สะกดทุกสายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่ Passion ความหอมตราตรึงใจติดทนนาน ใหม่ เพิ่มปริมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซื้อมือถือใหม่ต้อง ห้าจี ที่ เอ ไอ เอส Redmi สิบ ห้าจี กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล จอกว้างใช้งานลื่น พร้อมแพ็กเกจ ห้าจี สุดคุ้ม ถึง สามสิบ กันยายนนี้เฉพาะที่ เอ ไอ เอส เท่านั้น
สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริง ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
บันเทิงต่างประเทศมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูควันหลงงาน เอ็ม ที วี เราไปที่งานออสการ์กันก่อนค่ะ คุณผู้ชม ดูเหมือนว่าผู้จัดงานออสการ์เนี่ยพร้อมขยี้เหตุการณ์สุดช็อกที่วิลสมิธขึ้นไปตบหน้าคริสร็อกกลางเวที ถึงขนาดที่จะเชิญคริสร็อกเนี่ยกลับมาทำพิธีกรในปีหน้าเลยนะ อ่ะร็อกจะว่ายังไงไปดูกันค่ะ